เออพี่ครับพี่ครับพี่ช่วยไปส่งผมที่วีปาร์คหน่อยได้ไหมพี่วันนี้ผมรีบมากเลยอะพี่แถวนี้ก็ไม่มีแท็กซี่ด้วยพี่ไปส่งผมหน่อยนะ
อ๋อได้ได้ได้สองร้อยนะครับ
ฮะสองร้อย เออปกติผมไปแท็กซี่มันแค่ร้อยแปดสิบเองนะพี่
ก็กูไม่ใช่แท็กซี่ไง
อ่าโอเคครับสองร้อยก็สองร้อย นี่เป็นเพราะผมรีบเฉยๆนะไม่งั้นผมไม่ยอมจ่ายหรอกอ่ะ งั้นเราไปกันเลยนะพี่ไปไปได้ยังพี่ไปไปสิ
ไปไปไปอยู่นั่นแหละมึงก็ขึ้นรถมาก่อนสิมึงไม่ขึ้นรถแล้วมึงจะให้กูไปส่งมึงไงเรา
เออจริงด้วยอ๋อ ไปเลยพี่
เออนี่คุณผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิดูคุณรีบร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยดิพี่ผมไปกินข้าวที่วีปาร์คมาแล้วดันไปลืมปากกาไว้บนโต๊ะที่ร้านอาหารนะพี่ผมก็เลย ต้องรีบไปเอาคืนอ่ะแล้วปากกาแท่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่ปากกาทั่วไปนะพี่ผมซื้อมาในราคาแพงมากตั้งแท่งละสิบแปดบาทเลยนะ
ฮะงั้นเอางี้ไหมคุณเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คุณยี่สิบบาทแล้วคุณก็นำเงินยี่สิบบาทเนี่ยไปซื้อแท่งใหม่โอเคไหม อ่ะ
เออมันจะดีเหรอพี่ผมเกรงใจอ่ะ
อ่าเอาไปเถอะนะเราคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
พี่นี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับโอเคครับงั้นผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นผมไปก่อนนะพี่
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับพี่ เอ๊ะเออพี่แน่ใจนะครับว่าพี่จะให้ผมยี่สิบบาทจริงๆอ่ะไม่ใช่มาเสียใจทีหลังนะ
โอ้ยผมแน่ใจเอาไปเถอะผมไม่เสียใจหรอก
โอเคครับพี่ เอ๊ะ มันใช่เหรอวะ
เอาเฮ้ยมันหยุดทำไมวะหลวงมันรู้ตัวแล้ววะเนี่ย
พี่ ผมว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ถูกอ่ะ
เออมันไม่ถูกไงเหรอครับพี่
ผมว่าผมจะทอนให้พี่สองบาทนะเพราะราคาปากกามันสิบแปดบาทแต่พี่ให้ผมมายี่สิบบาทอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องทอนหรอกเงินแค่สองบาทเองคุณเอาไปเถอะ
โอ้พี่นี่ใจดีสุดไปเลย <laughs> ไงก็ขอบคุณพี่มากเลยนะครับเออ งั้นผมไปก่อนนะพี่
ครับผม
เอ๊ะ แต่ผมว่ามันไม่ถูกอยู่ดีอะพี่ คือผมยังไม่ได้จ่ายเงินค่ารถขากลับให้พี่ไง <laughs> เออเกือบลืมไปเลยพี่เราคนไทยด้วยกันผมไม่เอาเปรียบพี่หรอก
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่งั้นป่านนี้คุณก็ยังต้องอยู่วีปาร์คอยู่เลยเนาะจริงไหม
ก็ใช่นะสิยังไงผมก็ต้องกลับมาอยู่แล้ว เออ อ่านี่พี่สองร้อยบาท
เอาขอบคุณมากนะครับ
ครับเอองั้นผมขอตัวไปซื้อปากกาก่อนนะครับ
ครับครับครับโชคดีนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม